สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆคนไปขึ้นรถไฟนะคะ ไปเที่ยวปารีสกับเรานะคะ เราจะวิ่งจากภาคใต้ไปปารีสนะคะ ปารีสไม่ได้อยู่ภาคกลางนะคะ แต่จะอยู่เป็นเหมือนคล้ายๆประมาณนครสวรรค์นี่รถไฟยาวเหยียดเลย อันนี้คือรถไฟแบบว่าราคาประหยัดนะคะ
รถไฟของ OUIGO ไม่ได้วิ่งทุกเมืองนะคะ วิ่งเฉพาะเมืองใหญ่ๆ ทำไมลายเส้นแม่งเหมือนกล้องส่องผีเลยวะ
ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ อ้าว แล้วทำไมไม่ขึ้นเครื่องบินล่ะ ก็คือเราเบื่อ process ของสนามบิน คือสนามบินมันใหญ่ก็ต้องมาตรวจกระเป๋า ชั่งน้ำหนัก บินแค่ 1 ชั่วโมงก็จริง แต่ว่าเราต้องไปถึงสนามบินก่อน 1-2 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเครื่องบินแม่งก็delay อีก พอถึงที่หมายปุ๊บ เราก็ต้องไปรอที่สายพานเอากระเป๋าอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นรถไฟเนี่ยเราก็คือหยิบกระเป๋าของเราแล้วก็ลงไปได้เลยนะ ไฟออก 10 โมงอ่ะมา9โมง50ยังได้เลย ว่าถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ย bye bye ค่ะ คอยล็อกแรกที่คอยล็อกแรกดูนี่คือกลัวรถไฟออกบางทีมันเหมือนแบบมัน bump bump อ่ะแต่เวลามันยังไม่ถึงเวลาจะออกนะ 15 นาทีออกนะคะ นี่นะคะข้อรถไฟ 2 อันมาต่อกันนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่นะคะยาวสุดลูกหูลูกตาเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในรถไฟกันนะคะ
เป็นรถไฟ2ชั้นนะคะ เก้าอี้ก็เป็นไซส์ฝรั่งนั่งสบายนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้ทุกเก้าอี้เลยค่ะ OUIGO เป็นรถไฟความเร็วสูง low cost นะคะ ราคาก็จะแค่หลักร้อยบาทเองค่ะ ที่เก็บสัมภาระจะอยู่บนศีรษะที่นั่งนะคะ เดินกันต่อนะคะ ตรงนี้เป็นที่นั่งรอเข้าห้องน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นที่วางกระเป๋าใบใหญ่นะคะ อันนี้เป็นประตูเชื่อมระหว่างโบกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋าอีกค่ะ เข้าห้องน้ำกันค่ะ ไปดูซิว่าห้องน้ำในรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ห้องน้ำนะคะ ก็เนี่ยค่ะมีกระจก เราทำความสะอาดกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามโปรดช่วยรักษาความสะอาดด้วย ห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าก็ห้ามสูบ น้ำอันนี้กินไม่ได้ เจ้าน้ำต้องใช้เท้าเหยียบ นี้เหรอ ใช่ไหมนี่ปุ่มนี้ อ่ะเหยียบสิ เออ น้ำไหล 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 อ่ะ อันนี้คือสบู่ ปั๊บ อันนี้คือเป่าลม เป่าลมเหรอ เป่ายังไงวะ
มีแอลกอฮอล์ทำความสะอาดฝาชักโครกด้วยนะคะ ส่วนน้ำเนี่ย โอ้โห บลูฮาวายเลย <laughs>
กระดาษแข็งยังกับ เหมือนกระดาษหนังสือพิมพ์เลยค่ะ texture เดียวกัน กดให้น้ำยามันออก ไม่มีน้ำยานะคะ เครื่องนี้ไม่มีน้ำยาค่ะ จบเกม ถังขยะ ถังขยะอยู่ตรงนี้
Nous vous rappelons que l'étiquetage des bagages est obligatoire. Pour votre sécurité, nous vous invitons à ne pas les laisser sans surveillance.
อันนี้เป็นโต๊ะพับนะคะ ฝรั่งผู้ชายที่นั่งข้างเรานั่งเขย่าขาแก๊ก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 หมายความว่าไง ต้องการอะไร <laughs> ผู้โดยสารพากันขึ้นรถไฟแล้วนะคะ อีก2 นาทีรถไฟจะออกนะพี่ รีบๆขึ้นมาเลย <laughs> หล่ออ่ะ อีดอกยังกับห้องสมุดอ่ะ เงียบมาก คือจะเอาขนมขึ้นมากินยังเกรงใจเลยอ่ะ
ถึงปารีสแล้วนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงปารีสค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย